สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะฮะก็สำหรับคันนี้นะครับปรับสภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะผมไปสืบค้นประวัติของคันนี้มาให้แล้วนะครับนะฮะคันนี้เนี่ย Toyota Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 นะขับ 4 นะปี 2019 ครับนะฮะในเล่มอันดับหนึ่งนะจะเป็นของบริษัท Toyota Leasing นะครับคันนี้เนี่ยเป็นของรถผู้บริหารนะฮะให้ผู้บริหารของบริษัท Toyota Leasing ใช้นะครับคันนี้นะครับผมดังนั้นในเรื่องของการเช็คศูนย์เช็คสภาพต่างๆนะครับนะแล้วก็ประวัติศูนย์ต่างๆนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยพี่นะตรงเป๊ะแน่นอนนะฮะระดับรถของผู้บริหารนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับนะฮะของแท้แน่นอนนะครับโตโยต้าใช้เองนะฮะพนักงานโตโยต้าใช้เองนะฮะสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับออกห้างอยู่ 1,799,000 นะครับเพชรยนต์ขาย 129,000 บาทนะครับสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับอยากให้มาดูมาชมกันนะครับถูกต้องตามอัตลักษณ์ของตัว TRD ทุกอย่างนะครับพี่ดูนะหลังคานะฮะหล่อแต่กำเนิดนะครับนะฮะแรปมาแต่กำเนิดนะคันนี้นะครับสวยจริงๆที่สุดสุดตารางของตัวสาย Fortuner แล้วนะครับสัญลักษณ์ตัว Sigma 4 นะครับด้านหลังนะฮะ TRD Sportivo นะครับเอามาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้ถ้าขายไม่ได้ไม่รีวิวเลย นะครับสวยจริงๆนะฮะคันนี้กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานครับนะฮะรถหน่วยงานของ Toyota Leasing เองนะครับคันนี้นะให้ผู้บริหารใช้นะครับไปสืบค้นประวัติมาแล้วนะพี่นะครับ สวยจริงๆนะฮะเข้ามาดูกันได้นะเข้ามาลองขับกันได้พี่นะครับก็ รูปลักษณ์นะฮะเอกลักษณ์ต่างๆของตัว TRD นะครับอยู่ในคันนี้หมดทุกอย่างแล้วนะครับสวยจริงๆ พูดสวยได้เปลืองมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะว่าหลังปรับสภาพแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในนะหลังการปรับสภาพแล้วนะครับนะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้สเปคเดิมนะครับ เป็นตัวดำแดงนะภายในนะครับผมตั้งแต่ตัวแผงประตูเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับพี่ดูเบาะที่นั่งนะฮะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับคู่หน้าเลยนะครับปีกเบาะไม่มีล้มนะพี่นะครับใช้ในหน่วยงานด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ เบาะไม่มีเรียกว่าไม่มีขาดนะครับได้ด้วยสวยๆนะครับ ทุกอย่างนะฮะกุญแจก็เข้าตรงตามธีมเลยนะดำแดงนะฮะของตัว Fortuner แล้วก็ด้านหลังจะมีคล้ายๆเป็นลายของคาร์บอน Kevlar ด้วยนะนี่นะฮะถูกต้องตามอัตลักษณ์ทุกอย่างนะครับตั้งแต่กุญแจยันตัวรถเลยนะครับ assist ที่ให้มานะ traction control นะครับ auto start stop นะครับมีให้ Eco Mode Power Mode นะครับแล้วก็หัวเกียร์คันเกียร์จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนะฮะฐานเกียร์นะครับจะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับแต่กำเนิดเลยนะครับใส่ แก้วได้2ใบนะครับมีหลุมวางแก้ว2ใบแล้วก็ขับ4ตัวนี้ต้องมีนะพี่ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ขับ4นะครับเป็นแบบลูกบิดนะฮะชัดไหมเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่นะฮะ Follow for High นะครับนะฮะ ใช้กันได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ Assist Downhill นะ Downhill Assist ตรงนี้นะครับนี่นะฮะมีมาให้นะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ Power Outlet นะครับ AUX USB นะครับมีมาให้ปกติ Air เป็นดิจิตอลปรับออโต้ได้นะครับ หน้าจอเป็น JBL นะครับให้มาเฉพาะตัวท็อปของตัว Fortuner เท่านั้นนะลำโพง JBL นะครับ 9 ตำแหน่งนะฮะตำแหน่งที่ 9 อยู่ตรงฝาท้ายนะครับผมนะฮะเป็นซับวูเฟอร์ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนนะเพดานสวยๆพี่ไม่มียันไม่มีขละนะครับนำไปใช้ต่อกันได้เลย พวงมาลัยสวยๆนะครับนี่ นะฮะคาร์บอน Kevlar นะครับแล้วก็ข้างบนเป็น soft touch นะฮะเดี๋ยว อีกสักครู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันนะฮะสตาร์ทเครื่องกันดูแผงประตูด้านหน้านะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะครับ นะเข้ามายังไงก็สภาพนั้นเลยวันนั้นที่รีวิวนะครับกระจกเดิมนะฮะโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะแล้วก็เม็ดอาร์ค soft touch ต่างๆนะครับสวยๆกระจกลงออโต้นะฮะทั้ง4บานนะครับปรับกระจกไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้านะครับนี่สวยจริงๆ ตรง scuff plate นะครับนะนี่ นะมีลายของตัว TRD นะครับแล้วก็มีไฟข้างในด้วยนะครับ ตรง กาบบันไดขึ้นลงนะครับไม่มีช้ำนะสวยๆนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่130,000นะครับนะ cruise control นะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ paddle shift นะครับมีมาให้นะโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับมานะตรงนี้มันมีประโยชน์ไหมนะเวลาจะขึ้นลงนะฮะขึ้นเราจะจับตรงนี้แล้วก็ยึดขึ้นมานะครับคันนี้ Airbag 7 ใบมากดสตาร์ทเลย 1 2 3เนี่ยเสียงเครื่องชัดเจนนะพี่นะ นะเอกลักษณ์เลยนะฮะสำหรับตัว Fortuner นะครับ เลขไมล์ที่ปรากฏนะครับ ปุ๊บ 133,000 โลนะครับ133,000 โลจำได้ว่าตอนที่เข้ามา 132,900 กว่าโลนะครับนะก็วิ่ง test วิ่งอะไรกันด้วยนะฮะก็เป็น 13,000 แล้วนะครับ133,000 โลนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับสภาพปกติเลยนะครับอันนี้คือเสียงเครื่องนะฮะน่าจะได้ยินกันนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นเดิมๆของตัวโตโยต้านะครับนะฮะแต่ใช้เป็นตัวของ JBL นะในรุ่นท็อปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อยนะ1 2 3มาครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มี Navigator ให้ด้วยนะครับแล้วก็ นี่นะกล้องถอยนะพี่นะถือว่าชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ cool box นะฮะมีมาให้ปกตินะนี่นะฮะข้างในสามารถเก็บของรักษาความเย็นได้นะครับตรงนี้เป็น soft touch สวยๆนะไม่มีฉีกขาดเลยนะตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะเป็นด้ายแดงนะฮะตามสไตล์ของตัว TRD เลยนะครับโอ้โหสวยจริงๆพี่นะฮะกระจกมองหลังนะฮะเป็น ตาแสงที่เป็นการโยกนะครับที่ใส่แว่นมีมาให้นะครับข้างในเป็นกำมะหยี่นะฮะแผงมันแดดนะครับมีมาให้นะฮะมีกระจกให้มีไฟให้ฝั่งคนขับนะครับ มีกระจกให้มีไฟให้นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะหัวเกียร์ พี่ดูนะ สวยนะไม่มีถลอกนะพี่นะครับ นะฮะผมจะดู ขึ้นมาเนี่ยจะดูในเรื่องของความช้ำของตัวรถนะแต่คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่นะฮะปีกเบาะถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะปึ๊บ มาดูในส่วนของแถว2กันนะพี่นะครับมา ปิดก่อนปึ๊บ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีเล็กเยี่ยมนะคันนี้คือสีเดิมเลยนะสีขาวสีเท่ากันทุกชิ้นเนี่ยนะครับประตูด้านหลังนะครับนะฮะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับยังเสียงแน่นๆนะใส่ลักตัว TRD ด้านหลังตรงนี้นะครับถูกต้องตามอัตลักษณ์เลยกระจกเดิมโตโยต้านะครับกระจกเดิมโตโยต้าติดฟิล์มเรียบร้อยด้านหลังตรงนี้ขาวดำไม่ใช่ขาวดำที่ดำแดงนะฮะได้สีแดงนะฮะเดินได้โอ้โหสวยจริงนะฮะ soft touch ตรงนี้ นะฮะแผงประตูไม่มีช้ำนะด้านหลังรู้สึกจะใช้คนเดียวด้วยนะตามที่ผมดูวันนั้นนะครับนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะนี่นะบันไดขึ้นลงนะครับนะฮะ สวยๆนะฮะไม่มีคดไม่มีงอ ตรง scuff plate นะ TRD นะครับได้มาถูกต้องตามสัญลักษณ์ตรงรุ่นเลยนะครับ กับบันไดขึ้นลงนะไม่ช้ำพี่นะครับยิ่งเบาะหลังยิ่งแล้วใหญ่เลยจำได้แล้วนะฮะจำได้แล้วผมจำได้แล้วคันนั้น ที่รีวิวเข้าใหม่นะฮะ ปรากฏว่า ไม่มีช้ำนะพี่นะฮะรู้สึกจะใช้เฉพาะคนขับอย่างเดียวนะรถผู้บริหารจริงๆนะฮะนี่ เนี่ยสวยนะคันนี้นะครับได้พรมตัวเดิมด้วยนะฮะยังคงความเอกลักษณ์ของ ตัว Sportivo นะฮะตัว TRD อยู่ นะครับแล้วก็ปลั๊ก120 วัตต์นะครับ12 โวลต์ข้างล่างเป็นไฟบ้านนะครับ AC 220 นะฮะ110 วัตต์นะครับ นี่ด้านบนนะ ตรงนี้สามารถปรับในเรื่องของพัดลมแอร์ได้นะครับแล้วก็ไฟนะฮะยาวถึงแถว3เลยนะสำหรับตัวแอร์นะครับอ่ะปรับเบาะกันหน่อยนะฮะ1 2 3เข้าสู่แถว3ปึ๊บจังหวะเดียวขึ้นเลยนะ พรมสวยๆนี่พี่นะครับโอ้โหไม่มีช้ำนะแล้วก็มีพรมตรงนี้นะของตัว TRD นะครับ นี่พี่ดูเบาะด้านหลังนะครับไม่มีคนนั่งนะไม่เคยนั่งนะครับแบ่งเป็นสัดส่วนนะ50-50นะครับแต่เป็นเบาะชิดกันนะฮะถ้าเป็นตัว MU-X นะฮะเบาะจะแยกกันนะฮะแล้วก็มีที่วางของตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายก่อนนะปึ๊บ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ นะฮะอ่ะจะได้ดูสว่างนะ แถว2แถว3นะครับพี่ดูนะ อ่ะให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับ มีที่วางของให้นะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ หน้าต่างนะทั้งสองฝั่งผมว่าไม่อึดอัดนะครับ นี่นะฮะสวยๆไม่ช้ำนะโอ้โหด้านหลังต้องยอมรับจริงๆนะครับ ถือว่าไม่น่าจะได้ใช้นะด้านหลังนะครับล้อแม็ก นะครับพี่ดูนะไม่มีเบียดฟุตบาทมานะครับ TRD ตรงรุ่น นะครับแล้วก็ สปริงขดแดงนะครับโช้ค TRD นะฮะ เลคซีอยู่นี่ นะครับยางเป็นของ Dunlop Grantech นะฮะปี 24 ด้วยพี่ นะครับปี 24 นะนี่สัปดาห์ที่ 22 ปี 24 ใช้ได้อีกยาวครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคันนี้นะครับนะยาวๆกันไปเลยนะครับไฟท้ายสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นะฮะไม่มีน้ำไม่มีรองน้ำข้างในนะครับแล้วก็ผมเปิดฝาท้ายไว้แล้วนี่สภาพ นะฮะเดี๋ยวบนฝาท้ายนะครับสแตมยังอยู่นะซีลกาวเดิมทั้งฝานะฮะแล้วก็โช้คเป็นโช้คดันเป็นโช้คไฟฟ้านะครับรางน้ำสวยๆ นะฮะ ไฟ นี่นะสเตลเล่นะ ครับด้านบนนะฮะน็อตไม่มีขยับจุดเชื่อมต่อสวยๆพี่ นะครับผมจะพาพี่ดูรถนะเหมือนพี่มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่นะจุดเชื่อมต่อสวยๆรางน้ำนะลูบไปไม่มีสากพี่นะครับโคมไฟสแตนเล่ นะครับจุด ขึ้นลง นะฮะจุดพักของพี่ดูนะตรงนี้นะครับนะ สะกิดตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะสองจุดตรงเป๊ะนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะพี่นะครับวันนั้นก็รีวิวนะฮะไม่ได้เปลี่ยนนะครับถือว่าสภาพนี้เลยแค่ทำความสะอาดเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับนะสวยๆพี่โอ้โห สุดจัดจริงๆอันนี้นะครับแล้วก็แผงประตูด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยแล้วก็ลำโพงนะฮะที่เป็นตัวซับวูเฟอร์ด้านหลังตัวที่9นะพี่นะของ JBL นะฮะแล้วก็ตรงนี้ไฟนะฮะส่องลงมาเนี่ยมันจะเป็น สัญลักษณ์ของตัว TRD นะครับลองเข้าไปดูนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำไว้ให้แล้วนะครับนี่สภาพนี้เลยนะครับอ่ะปิดฝาท้าย ด้านล่างเป็นยางอะไหล่นะครับ นะเป็นยางอะไหล่ อ่ะลงมาแล้วนะครับสัญลักษณ์ตัว 2.8 นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว TRD Sportivo นะครับ Sigma 4 คือสัญลักษณ์ของตัวขับ 4 นะครับนี่สวยจริงๆพี่คันนี้กระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะไล่ฝ้าไม่มีขาดสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะเป็นตัวหลังคาดำนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีนะครับส่วนด้านบนจะเป็น wrap นะฮะไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับคลิปฉลามนะฮะสภาพสวยนะไม่มีกระดำกระด่างเลยพี่นะด้านบนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ นะฮะ พี่ดูเบาะนะ ฮะโอ้โหแน่นๆ คือเบาะของตัว Fortuner นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะจะไม่ได้หนานุ่มนะฮะอาจจะออกจะเป็นบางกรอบซะด้วยซ้ำ นะฮะก็ได้ความนุ่มระดับหนึ่งนะแต่จะเป็น firm ๆนะครับแล้วก็แน่นๆนะ firm ๆแน่นๆไม่ใช่เป็นเบาะที่นุ่มนวลนะฮะหรือว่านั่งแล้วตัวจมลงไปนะฮะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ skirt plate มีให้แล้วก็บันไดฝั่งซ้าย นะฮะไม่มีโค้งไม่มีหักไม่มีงอ นะฮะแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับสวยๆสีคือตามที่พี่เห็นเลยนะสีคือสภาพสีคือประมาณนั้นเลยนะครับไม่มี drop นะเสร็จแล้วตัว TRD นะครับกระจกนะฮะโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับมาฝั่งนี้เรียบร้อย นะฮะด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นปรับไฟฟ้านะครับได้คู่หน้าหมดเลยพี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับ สวยๆนะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับแผงคอนโซล นะฮะปีกเบาะไม่มีล้มนะที่เคยได้ให้ดูแล้วนะครับ ตัว skirt plate ขึ้นลงนะครับนะเสร็จแล้วตัว TRD ติดไฟด้วยนะครับแล้วก็ตัวกาบบันได นะฮะกาบขึ้นลงนะบันไดสวยๆนะฮะตรงนี้จะเป็นลำโพงนะ JBL เป็นตัว tweeter ครับผมกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ soft touch ฝั่งนี้ นะครับสวยๆได้ไม่มีหลุดนะครับกระจกออโต้ด้วยขึ้นลงนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ นะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะสภาพสวยๆฝาครอบกระจกเป็นตัวสีดำนะครับ นะกระจกแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ นะฮะ ด้านหน้านะฮะ bi-beam LED ครับผมนะฮะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ นะสวยอยู่ LED Daytime Running Light นะครับนะตรงจุด 5 เมตร นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นตัวสปอตไลท์พี่ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยไหมนะ3092นะฮะสวยจริงๆนะฮะใครหาอยู่ให้ไวนะพี่นะครับสำหรับคนนี้ไปดูในเรื่องของการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เช็คระบบของแสงไฟครับ มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับนะฮะตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่แล้วก็เปิดไฟเต็มระบบเลยนะฮะ Daytime Running Light นะฮะติดนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟก่อทางติดนะทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ไฟปกติครับผมไฟสปอตไลท์ด้านล่างก็ติดนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับติดครับผมนะฮะฝั่งนี้ฝั่งขวาไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดนะครับโอเคไปดูในส่วนของด้านท้ายกัน นะครับนี่นะไฟด้านหลังนะครับนะฮะจะเป็นเส้น LED อย่างนี้เลยนะไฟเลี้ยวไฟ ก่อทางนะติดครับผมนะยกเว้นไฟเบรกนะกับไฟถอยผมไม่ได้ให้ดูนะครับ นะไฟเบรกต้องมีดวงที่3ติดด้วยนะครับแล้วก็นี่ด้านหน้านะด้านในนะครับกระพริบปุ๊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 บนะติดปกติ นะครับโอเค มาดูส่วนของห้องเครื่องนะผมเคยดูไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับคานบนหม้อน้ำพี่นะครับเดิมๆนะครับแล้วก็พลาสติกที่ปิดในส่วนของด้านหน้าของคานบนหม้อน้ำนะสภาพเดิมๆไม่มีแตกนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะคานแล้วก็แก้ม นะฮะแผ่นเพจนะครับให้ดูชัดๆหน่อย ปึ๊บ เห็นนะ ชัดหรือยังพี่ นี่นะตรงรุ่นนะครับปี 2019 นะครับปี 2019 นะครับนะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับนะทำความสะอาดเรียบร้อยพี่นะครับเสียงเครื่องตัวนี้เป็น 2.8 นะ 2.8 รหัสเครื่อง 1GD ครับผมนะ177 แรงม้านะครับปะเก็นฝาสูบปะเก็นฝาวาล์วไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับแห้งๆเลยพี่เทอร์โบด้านล่างนะครับแล้วก็ท่อไอเสียนะครับน้ำมันเบรกนะครับปั๊ม ABS นะกรองอากาศนะฮะแล้วก็ ถังพักน้ำนะฮะอยู่ในระดับนะพี่นะครับหม้อน้ำมีการ ปากกานะครับป้ายปากกาแต้มสีนะครับน้ำมัน power แบตเตอรี่นะครับแล้วก็กรองโซล่านะครับมีแต้มสีปากกาจากศูนย์นะครับสภาพห้องเครื่องแห้งๆนะพี่ นะครับสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะฝาเดิมไม่เคยถอดนะครับน็อตไม่มีขยับซีลกาวเดิมทั้งฝาลูบไปไม่มีสากนะลูโกเม็ดอาร์คอยู่ในตำแหน่งเดิมสวยๆครับผมนะฮะสแตมยังอยู่นะซีลกาวยังอยู่นะครับเต็มทั้งฝาเลยนะมาถึงฝั่งนี้นะฮะน็อตไม่มีขยับพี่ นะครับถือว่าดูในสภาพสวยเลยนะห้องเครื่อง จุดระบายความร้อนนะครับไม่ตกท้องช้างนะแน่นๆ firm ๆนะฮะได้ไปโคตรคุ้มนะคันนี้นะครับรถใช้ในหน่วยงานของบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งนะครับไปหาอยู่ให้ไวพี่ท็อปสุดๆตารางแล้วนะสำหรับตัว TRD ครับผมไปสรุปกันครับ สำหรับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD Sigma 4 นะเป็นตัวขับ 4 นะปี 2019 นะครับท็อปสุดสุดตารางแล้วนะออกห้างอยู่ 1,799,000 บาทนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 129,000 บาทเท่านั้นเองนะเลขไมล์เพียงแค่ 133,000 โลนะครับที่มาของตัวรถนะฮะคันนี้ใช้ในระบบ ของบริษัทของ Toyota Leasing นะเป็นรถของผู้บริหารใช้เองนะครับผมนะฮะดังนั้นในเรื่องของการเช็คศูนย์การตรวจ ประวัติต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะตามที่ เลขเครื่องนะครับตามใครสนเลขเครื่องเลขตัวถังนะใครสนใจก็สอบถามผมก็เข้ามาได้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ดูนะแต่ถ้าเชื่อนะครับนะพี่ไม่ต้องดูนะผมเช็คมาหมดแล้วนะครับคันนี้เชื่อมั่นได้นะบริษัทเพชรยนต์เชื่อถือได้นะครับผมนะฮะก็เข้ามาดูนะให้ไวแล้วกันนะครับผมจองให้ไวนะพี่นะคันนี้นะครับบางคนยัง บางท่านนะที่ดูรีวิวไปแล้วนะครับยังตัดสินใจไม่ได้นะรอเช็คนู่นเช็คนี้อยู่นะครับแต่บางคนเชื่อมั่นในบริษัทเพชรยนต์นะครับเรียบร้อยจองเรียบร้อยเลยนะครับคนที่ <laughs> เช็คนู่นเช็คนี่อยู่นะช้านะพี่นะถือว่าช้านะครับผมนะฮะต้องรอคันใหม่นะครับนะต้องรอคันใหม่สุดท้ายก็ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะพวกผมคัดรถนะฮะเช็คสภาพ เช็คประวัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถพวกนี้จะต้องถูกตัวรถด้วยนะครับในเรื่องของตัวถังนะฮะ เครื่องเกียร์ต่างๆนะครับไม่งั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะพี่นะครับมีคะแนนให้ด้วยนะครับสำหรับรถแต่ละคันนะครับผมนะฮะแล้วก็บริษัทเพชรยนต์เพิ่งได้คะแนนไม่ใช่คะแนนสิได้รางวัล นะฮะจาก TTB นะครับ TTB เป็นคนให้รางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะของบริษัทเพชรยนต์ในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำการันตีมาให้แล้วนะครับได้อันดับหนึ่งของประเทศนะแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของตัวลูกค้านะครับคุณภาพของตัวหนี้นะครับเราไม่มีหนี้เสียนะครับแบงก์การันตีให้แล้วนะครับอยู่ที่คุณลูกค้าแล้วว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับนะแล้วก็หลายๆท่านได้บอกกล่าวนะฮะบอกขานกันไปแล้วนะครับบอกต่อกันไปแล้วสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับก็เข้ามาดูรถกันได้นะครับผมมีไฟแนนซ์นั่งอยู่ตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ ทุกวันด้วยนะครับช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับใครสนใจเข้ามาก็เข้ามาดูได้เลยหรือว่าดูคลิปแนวคืนนี้นะเป็นคืนวัน พฤหัสนะครับผมนะผมจะขึ้นในวันพฤหัสเลยนะใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ผมด้านล่าง 0932699898 นะครับผมบีมเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเป็นคนรีวิวเองเลยนะพี่นะครับสำหรับรถครอบครัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมต้องรีวิวเองเลยนะครับเพื่อความเชื่อมั่นของตัวคุณลูกค้านะครับโอเคไว้ประมาณนี้นะครับ ที่เข้ามาแบบนี้มีอีกหนึ่งคันนะมีอีกหนึ่งคันนะครับผมนะฮะจากที่มาที่เดียวกันนะครับแล้วก็มีสีดำอีกนะฮะที่เป็นตัวขับ2นะสำหรับตัวท็อปแบบนี้นะ Sigma 4นะครับหลังคา Blacktop นะฮะมีอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันที่เป็นโดนหน้า Legender นะครับตัวนั้นก็ให้ไวนะพี่นะครับมีจะเข้ามาดู ในช่วงวันหยุดนี้อยู่นะครับฝากไว้ด้วยครับพี่นะครับฝากไว้ด้วยครับผมโอเคไว้ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ